สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกิฟจะมาสาธิตวิธีการปลูกต้นอ่อนนะคะ ก็จะมีหลายชนิดเลยวันนี้ก็จะมีต้นอ่อนทานตะวันนะคะ ต้นอ่อนสาลี ต้นอ่อนผักบุ้งแล้วก็ไควาเละนะคะ ซึ่งความสะดวกของมันนะคะเพื่อนๆก็คือถ้าเกิดเราอยู่ในคอนโดเนี่ยเราก็ไม่ต้องใช้ดินเลยแล้วก็สามารถปลูกในกระดาษแผ่นรองได้ซึ่งกิฟแบบทดลองปลูกมาหลายรอบแล้ว แล้วก็รู้สึกว่ามันสะดวกดีนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูอุปกรณ์กันเลย เป็นถาดคอนเทนเนอร์ที่ใช้แล้วก็ได้ หรือว่าจะเป็นชุดปลูกที่มีขายตาม Shopee นะคะ ซึ่งมันจะสามารถ เปิดมาใส่น้ำข้างล่างได้นะคะ แล้วก็มีรูระบายน้ำตรงนี้ รูระบายน้ำตรงนี้ วัสดุที่ให้ความชื้นกับเมล็ดพันธุ์ของเรา ซึ่งก็คือกระดาษ อันนี้ก็ซื้อใน Shopee เหมือนกัน สำหรับบ้านไหนที่ไม่มีไอ้เจ้าอันนี้ กิฟก็มีคอนเทนเนอร์พลาสติกเปล่าๆมา ซึ่งหาง่ายมากเลยเวลาเราสั่งข้าวเราก็จะได้มาอยู่แล้ว แทนที่เราจะทิ้งเราก็เอามารีไซเคิล กิฟจะสาธิตทั้งสองแบบเลยค่ะ เมล็ดพันธุ์หลังจากที่กิฟทดลองปลูกแบบใช้เมล็ดน้อยๆแล้ว กิฟก็รู้สึกว่าซื้อเป็นกิโลมาเลย มันก็คุ้มดีนะคะ 1ถุงเนี่ยปลูกได้แบบหลายครั้งมาก นี่คือปลูกไปเหลือเท่านี้แล้ว เริ่มแรกนะคะ เราก็จะเอาเมล็ดไปล้างก่อน พวกเศษฝุ่นอะไรอย่างเงี้ย แช่น้ำให้เมล็ดเขานิ่ม 6 ชั่วโมงถึง 1 คืน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ค่อยเอามาบ่มผ้า มันจะได้เกิดอัตราการงอกที่มากขึ้น แล้วเราก็รอกินผลผลิตได้เลยใน 2 อาทิตย์ค่ะ เดี๋ยวตามไปดูวิธีกันเลย เริ่มจากเมล็ดดอกทานตะวันนะคะ จุดประสงค์ของเราที่การแช่น้ำก็คือให้เมล็ดเขาบวมน้ำ เม็ดผักบุ้งเนี่ยจะยากหน่อย เพราะว่าเขาจะบวมไม่ค่อยเท่ากัน อันที่ไม่บวมเนี่ยจะนอนอยู่ก้นๆเลย ไซส์จะต่างกันมากเนี่ยไม่บวม คนที่เขาซีเรียสอ่ะเขาก็จะแบบเอาตะแกรงมาร่อน แล้วก็คัดเฉพาะเม็ดที่บวมไปเพาะต่อ อันนี้ก็คือน้องบวมน้ำแล้วนะคะ จะนิ่มๆ เม็ดต้นอ่อนสาลี ต้นเหมียวนะคะ อย่างเงี้ยก็คือบวมแตกและอมน้ำเต็มที่ ถัดไปนะคะ เราก็จะใช้ผ้านะคะ ผ้ากระสอบหรือว่าผ้าผืนเล็กๆ ห่อน้องเอาไว้อย่างนี้ ถ้าใครไม่มีผ้านะคะ ใช้กระดาษแทนได้ค่ะ อุปกรณ์ฉีดน้ำแบบนี้นะคะป๊อกกี้ธรรมดาก็ได้ อันนี้มันเป็นแบบแรงดัน พอเราปั๊มอ่ะ มันก็จะฟู่เป็นฝอย สาเหตุที่ต้องให้มันฝอย เพราะว่าต้นอ่อนนะคะทุกคนมันจะอ่อนแอมากๆเลย แล้วกิฟเคยแบบไม่ได้ใช้แบบนี้ปรากฏน้องก็ล้ม แต่มันกินได้นะทุกคน น้องก็แค่แบบล้มระเนระนาดแค่นั้นเอง มันก็เก็บเกี่ยวยาก จะมีน้องรากสีขาวๆงอกมาแบบนี้แปลว่าใช้ได้ ต้นเหมียวรากงอกแล้ว ผักบุ้ง บางเม็ดงอก บางเม็ดยังไม่งอกนะคะ แต่ว่าดูรวมๆเปอร์เซ็นต์การงอกมันน้อยกว่า ก็อาจจะบ่มต่อไปอีกพักหนึ่ง ต้นอ่อนสาลีดูโอเคนะคะ มีตุ่มรากสีขาวๆงอกขึ้นมาเยอะอยู่ เดี๋ยวเราจะได้ปลูกต่อกันเลย ขั้นตอนถัดไปนะคะ เราก็จะเติมน้ำที่เกะข้างล่าง <laughs> ให้รากเขาอะลงมาดูดน้ำข้างล่างนี้ มาดูกันใกล้ๆดีกว่า แล้วก็เทลงไปอย่างนี้นะคะ ครึ่งเดียวก็พอ ถ้าเยอะเกินไปแล้วถ้าน้ำมันมาท่วมเม็ดข้างบนอะมันก็จะเน่าได้ คือจริงๆอะที่เห็นอุปกรณ์เยอะอะเพราะว่ากิฟก็สนุกกับการปลูกไง ก็เลยค่อยๆซื้อ แต่ถ้าคนที่มือใหม่มันยังไม่ค่อยมีอุปกรณ์อะไรพวกนี้หรอก แล้วก็ใช้อย่างอื่นทดแทนไปก่อน เดี๋ยวกิฟจะถ่ายให้ดูความคืบหน้าของมันทุกวันนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง 10 วันค่ะทุกคนมีผักกินมันเลิศไหมล่ะ กล่องง่ายๆก็สวยเหมือนกัน นี่คือผลผลิตจากกล่องนะคะ เก็บใส่อันนี้ เกียวอาจารย์แม่เกียว เกียวอาจารย์แม่เกียว โต๊ะเหมียว ตัดให้มันเป็นระเบียบนิดนึง เพราะว่าเขาสามารถที่จะขึ้นใหม่ได้อีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวนี้คนอยู่คอนโดอยู่อพาร์ตเมนต์กันเยอะ มันก็จะไม่ได้มีพื้นที่เพาะปลูกเหมือนทาวน์เฮาส์หรือว่าบ้านเดี่ยว ก็เอาต้นอ่อนเนี่ยไปปลูกเล่นได้ แล้วก็มันก็ภูมิใจด้วย บ้านไหนมีเด็กเล็กๆก็ชวนน้องๆมาปลูกนะคะ สนุกดี การเห็นที่มาที่ไปของอาหารอะไรแบบนี้คิดว่ามันก็เป็นกิจกรรมที่ดีนะสำหรับในครอบครัวค่ะ ก่อนที่เพื่อนๆจะเก็บเกี่ยวอะค่ะ ก็อยากให้รดน้ำแล้วก็ให้พรมน้ำให้ต้นอ่อนนะคะดูดน้ำเข้าไปในตัวเขาให้ได้มากที่สุดเขาจะได้แบบอวบอิ่มน้ำน่ากินค่ะ คลิปถัดไปนะคะ กิฟจะมาโชว์เมนูว่าในแต่ละชนิดเนี่ยเอาไปทำอะไรกินได้บ้าง มีทั้งเครื่องดื่มแล้วก็มีทั้งกับข้าวนะคะ ถ้าเกิดใครนะคะชอบก็รบกวนกด subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กิฟด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ข่อยเด้ วันนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาทำเมนูให้ดู บ๊ายบาย ปลูกเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปเป็นปุ๋ยให้ต้นไม้ได้ เพราะว่าเรารองกระดาษเอาไว้เนอะ ม้วนๆเลย ม้วนขึ้นไป แล้วก็เอาไปใส่ไว้ในกระถางต้นไม้ แล้วก็เอาดินกลบ ฝังดินไปได้เลย เป็นปุ๋ยชั้นยอดค่ะ รักนะ
โหกินบ้างดิ เมนูต่อไปโอ้โหนี่แบบจะซัดไม่หมดแก้วโอ้โห